สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสา1Y1นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวพระเครื่องกันอีกเหมือนเคยนะครับวันนี้หยิบพระกล่องมาให้ดูกันนะครับผมเป็นเหรียญเสมาพันล้าน99นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผมปี2563นะครับผมปีนี้ก็65ก็2ปีที่แล้วนะครับนี่ก็เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองลงยานะครับผมก็มีความสวยงามนะในเนื้อเหรียญนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างสวยเลยครับคมนะครับนี่สวยแล้วก็คมนะครับนี่นะครับมีโค้ดด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะครับโค้ดไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับแต่เหรียญจริงสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่เหมือนเหรียญมีชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับมาในกล่องสีแดงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับวันนี้กับการรีวิวเหรียญเสมาหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมบุญญกาโมนะครับผมขอบคุณครับ